วันนี้พามาดูน้องไก่ที่ฟาร์มนะคะ อารมณ์ดีมากๆ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันด้วยค่ะ ช่วงนี้น้องไก่ก็กินหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้นะคะ หรือว่าน้ำวิตามิน วันนี้คุณตั้มและครอบครัวนะคะ
วัน
ก็มาเยี่ยมน้องมดที่คาเฟ่ด้วยเองนะคะ
น้องมด
ก็ใช้น้ำวิตามินของคุณตั้มค่ะ ที่ชื่อว่าซันวิตามินพลัส2นะคะ มาโดยและนี่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาฝากกันด้วยค่ะคุณตั้มก็ถ่ายรูปให้พี่กิฟด้วยนะคะ
ตลอด คุณ
น่ารักมากๆนี่เอาขนมเปียกมาฝากด้วยนะคะขนมเปียกที่อร่อยนะคะ
และนี่ เป็น
แล้วก็รอคิวนานมากๆซันวิตามินพลัส2นะคะ
แล้วก็มี
มาฝากน้องไก่ด้วยให้น้องไก่ได้กินยาวๆกันเลยนะคะมาครอบครัวใหญ่มาเป็นรถตู้เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
มา ขอบ
แวะมาเที่ยวอีกนะคะช่วงนี้นะคะ
และ
ก็มีฝนตกลงมาเป็นบางช่วงค่ะ ตกปล่อยๆนะคะ ตกๆหยุดๆค่ะ แต่ลูกค้าก็คือแน่นตลอดทั้งวันเลยแต่ละท่านนะคะ
ค่ะ พี่ๆ
ก็บอกว่าตามมาจาก TikTok ตามมาจากในเพจเยอะมากๆเลยบางท่านนะคะ
ค่ะ
มาไกลมากๆน้องมดยังตกใจเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะน้องมดดีใจสุดๆไปเลยวันนี้บรรยากาศก็คือไม่ร้อนเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนใกล้แล้วค่ะพี่ๆช่วง high season ที่สวนผึ้งนะคะ บรรยากาศดีมากๆและน้องมดเห็นพี่ๆน้องๆหลายท่านนะคะ
ค่ะ
ก็คือมาซ้ำหลายรอบน้องมดไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้วค่ะน่ารักกับน้องมดสุดๆพี่หลายท่านนะคะ
นอก พี่
บอกว่าเจอตัวจริงน้องมดทำไมตัวเล็กจังในคลิปดูแข็งแรงสุดๆน้องมดตัวเล็กนะคะ
เลย
แต่ว่าใส่ลุยมากๆพี่ๆท่านไหนแวะมาเจอน้องมดนะคะ
ค่ะ
พูดคุยทักทายได้ตลอดนะคะ หรือว่าถ่ายรูปด้วยกันก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะคะ
ค่ะ
ที่พี่จี้ถ่ายไว้ให้ค่ะ ไม่ได้เก็บมาหมดน้องมดเองนะคะ
น้อง
ก็ไม่ว่างเลยค่ะ ช่วยงานที่ร้านตลอดน้องๆกลุ่มนี้นะคะ
และน้อง
มาจากจอมบึงค่ะน่ารักกันสุดๆเลยคาเฟ่นะคะ
มาครับ
ใส่ชุดจัดเต็มกันมาได้เลยค่ะ มาถ่ายรูปสวยๆกันนะคาเฟ่น้องมดเองนะคะ
คาเฟ่
ก็เป็นคาเฟ่เล็กๆค่ะ ตั้งใจทำขึ้นมาให้พี่ๆน้องๆมานั่งกินชากาแฟขนมนะคะ
ได้มา
ได้มานั่งพูดคุยค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปเล่นพี่ๆหลายท่านนะคะ
กัน
บอกว่าติดตามน้องมดมาโดยตลอดค่ะ ดูคลิปตลอดแวะมาสวนผึ้งนะคะ ก็เลยแวะมาหาน้องมดขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ด้วย
แล้วก็พี่ๆบางท่านนะคะ ก็คือมาโดยบังเอิญเจอร้านน้องมดที่จอดรถนะคะ
ค่ะ
ก็จะมี2ที่ค่ะด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ พี่ๆสามารถเลือกจอดกันได้เลยมอไซค์นะคะ
ถ้าขับมอ
ก็สามารถจอดเรียงหน้าร้านแบบนี้ได้เลยค่ะวันนี้ก็คือเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหยุดตลอดเลยนะอากาศไม่ร้อนดีเลยค่ะ
ค่ะ อะคะ
จะบอกว่า
ค่ะ
FC น้องมดนะคะ มีตั้งแต่เด็กน้อยนะคะ ยันลุงป้านาอาเลย แล้วก็น่ารักกันทุกคนเลยนะคะอันนี้น้องมดจำได้ค่ะพี่เขานะคะ
เลย ค่ะ
มาซ้ำหลายรอบเลยพี่มอไซค์กลุ่มนี้นะคะ
พี่
ก็มาจากกรุงเทพกันเลยค่ะ ขับรถกันเก่งมากๆ
ไม่ว่า
จะมาไกลแค่ไหนนะคะ ทางร้านนะคะ ก็ยินดีบริการอย่างเต็มที่เลยค่ะมุมนี้นะคะ
และ
เป็นมุมประจำเลยค่ะที่พี่ๆน้องๆนะคะชวนน้องมดถ่ายรูปนะคะ ก็จะมาถ่ายมุมนี้กันถ่ายออกมาก็คือแสงสวยค่ะ
ถ่ายออก
แล้วก็เห็นโลโก้ร้านด้วยน้องๆหลายคนนะคะ
น้อง
บอกว่าหนูชอบมากๆเลยค่ะ เวลาพี่มดเอาภาพบรรยากาศที่คาเฟ่มาให้ดูมาลงให้ดูเยอะๆได้เลยค่ะ
นะคะ
ถ้าน้องมดมีเวลานะคะ อยากเอามาลงให้ดูเยอะๆเลยพี่จีนะคะ
ได้
เก็บภาพบรรยากาศไว้ให้น้องมดชอบกลับมาดูย้อนหลังนะคะ
น้องมด
ดีใจสุดๆเลยค่ะ ได้เจอพี่ๆน้องๆเยอะเลยท่านนะคะ
บาง
ติดตามน้องมดตั้งแต่เลี้ยงไก่แรกๆเลยค่ะ FC ตัวยงของแท้เลย
ค่ะ
มาที่ร้านนะคะ
มา
กินน้ำหรือว่ากินขนมนะคะ ก็สามารถติชมน้องมดเข้ามาได้เลยค่ะทางร้านยินดีปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆแต่ละวันนะคะน้องมดเองก็ไม่หยุดทำเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลุยงานสวนนะคะลุยงานคาเฟ่วันนี้น้องมดก็เจอน้องลาเต้ค่ะ
และวันนี้
FC ตัวยงเลยนะคะ บอกว่าดูคลิปน้องมดเป็นประจำเลย อยากเก็บไข่ไก่นะก็เลยพามาเก็บไข่น้องไก่นะคะ
นะคะ
แล้วก็ให้ลองจับน้องไก่ดูค่ะน่ารักมากๆ
น้องค่ะ
และไข่ที่เก็บมาได้นะคะ น้องมดก็ให้เอากลับไปกินที่บ้านด้วยค่ะ